ที่อุทยานนาควัฒน์บ้านหนองบ่อ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและสี่จตุรเทพยักษ์ พระพิราพ พระราหู พระพิเภก ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล และเปิดรับทรัพย์ก่อนวันหวยออก และรับความโชคดีรับปีเสือ โดยมีพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์เติ้ลตะวันพร้อมรำถวายยักษ์มหาราบและฮือฮาที่สุดคือตัวเลขบนกระดานที่ผู้รำถวายท้าวเวสสุวรรณบอกใบ้และการเสี่ยงโชคในกระติบข้าว ซึ่งมีเลขที่ตรงกันกับกระดาน ทั้งนี้ประชาชนที่มาร่วมงานต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ต่างตีเป็นตัวเลขต่างๆ ณ วัดมหาวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พ่อค้าและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี วันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม 2565 รับชมภาพยนตร์ในรถยนต์ส่วนตัวในบรรยากาศความสนุก ภายใต้มาตรการความปลอดภัยสูงสุด พร้อมชมชิมช็อปกันเพลินๆในโซนอีสานฟันแฟร์ ตามไปม่วนกันให้ครบรสที่ลานด้านหน้าโครงการเอเซนต์คอนโดเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีณห้องประชุมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้น 4 นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือประจำจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 2/2565 โดยมีนางสาวทันทิพย์ยศกฤษวิศกุล ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี อนุกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือประจำจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกันพิจารณาคำขอรับความช่วยเหลือกองทุนยุติธรรม นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับนักแข่งทีมอีสานเจ็ตสกี เพื่อเป็นการแสดงความยินดีและสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทีมอีสานเจ็ตสกีจังหวัดอุบลราชธานีได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีรายการเจ็ตสกี World Cup and World Series Season 2021 ถึง 2022 ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกณเมืองพัทยาประเทศไทย โดยมีนักกีฬาจากจังหวัดอุบลราชธานีรับรางวัลในรายการการแข่งขันเบื้องต้น นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีร่วมประชุมสภาเพื่อเสนอญัตติต่อสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีในการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี 2565 ครั้งที่ 2 โดยสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีมีมติเห็นชอบทั้ง 3 ญัตติในการนี้มีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมสภาเทศบาลณห้องประชุมสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีแนวโน้มที่มีการแพร่ระบาดจะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจแก่ผู้ที่มาติดต่อราชการกับทางเทศบาลเมืองวารินชำราบ ทั้งนี้จึงขอให้ประชาชนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบเอกสารเมนูความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายให้นายอำเภอจำนวน 10 อำเภอ นายกเทศมนตรีนคร นายกเทศบาลเมืองจำนวน 2 แห่ง เป็นผู้แทนรับมอบในพิธีรับมอบเมนูความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีในนามฝ่ายเลขานุการ สจพ.จังหวัดอุบลราชธานีได้รวบรวมเมนูการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายทั้งหมด 32 หน่วยงานรวม 155 เมนู นายทิติประสานสอนผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดโครงการพาน้องกลับมาเรียนและพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2564 มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโดยมีนายสัญญาแสนทวีสุขผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานีร่วมต้อนรับ